สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ แม่บัวน้ำเด้อค่ะ ชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่ะ วันนี้เรามาพบมาพ้อกัน เป็นบ่ายวันเสาร์สายๆนะคะ พี่น้อง แม่บัวก็ไปเปิดเฟซเบิง เห็น โปสเตอร์ที่สองของภาพยนตร์คายอ้อเนาะพี่น้องเนาะ ขนลุกเด้ ขนลุกอีกแล้วพี่น้อง เป็นโปสเตอร์ของรูปน้องแหววหรือว่าน้องอ๋อมแอมละไมแสงทองเนาะ กลับหัวตกลงมา เบิ่งแล้วก็เป็นตาย้าน เป็นตาย้านขนลุกเป็นเรื่องลี้ลับเนาะพี่น้องเนาะคอยพ่อโจเพิ่นคอยปล่อยน้ำจิ้มออกมาเรื่อยๆ ปล่อยน้ำจิ้มโน่นนั่นนี่ออกมาเรื่อยๆให้พ่อพ่อแม่แม่ให้แฟนคลับได้เบิ่งได้ลงทุกเพจเลยค่ะ เพจสาวน้อย เพจหนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดแล้วก็หลายๆเพจเอามาแชร์ต่อกันออกมาเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่ผิดหวัง โปสเตอร์แต่ละโปสเตอร์ก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะ คลาสสิกอลังการแล้วก็สวย แล้วก็มีแบบว่ามีความขลัง ความขลังใน ในแบบว่าในภาพ เป็นภาพที่น้องแหววเนาะ อีแหววในเรื่องที่เพิ่นเอิ้นกันว่าอีแหวว อีแหววน่ะ เอาหัวกลับลงมากะตาแบบ คือประมาณว่าคันบ้านเราก็เป็นลักษณะว่าผีเข้าเจ้าทรงแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนังเรื่องนี้ก็สิเป็นที่พอมีได้รู้จักรู้มาแหน่ก็สิเป็นเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับ เรื่องลี้ลับเกี่ยวกับไอ้คายอ้อ ผู้ใดผิด ผู้ใดผิดคายอ้อ ผู้ใดอิหยังกะ คือเดากันไปต่างๆนานา ต่างคนก็ต่างเดา แม่บัวก็คิดว่าเอาเนาะ เดาว่าคิดว่าเอา เพราะว่ามันเกี่ยวกับความเชื่อ ความเชื่อ ความศรัทธา แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรามาลุ้นกันเนาะ ภาพทีเซอร์ที่ออกมา อ่า ไอ้ช็อตแรกก็สิบห้าวินาที ตอนนี้ก็ในเพจหนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดนี่ก็ประมาณสองล้านกว่าวิวเนาะพี่น้อง แล้วก็พ่อโจก็โพสต์อีกว่า วันที่สิบสองกรกฎาคมพี่น้อง งานอีกแล้วพี่พ่อโจมีงานอีกแล้ว สิไปออกรายการ The Ghost The Ghost นี่ผู้ใด ผู้ใดถ้ามักเรื่อง มักเรื่องผีผีมักเรื่องตื่นเต้นนี่ สิ สิ สิได้ สิรู้จัก สิรู้จัก The Ghost เนาะ สิเป็น The Ghost Radio เพิ่นสิมีในช่อง YouTube นำ แล้วก็สิมีในวิทยุ แม่บัวก็มักเบิ่ง มักเบิ่งเรื่องราวลี้ลับต่างๆ แต่ว่าเราจะได้นั่งดูพ่อโจคุย กับพิธีกร พ่อโจเพิ่นบอกว่าวันที่ วันที่สิบสองนี้ผมจะไปออกรายการ The Ghost Radio รับรองว่าท่านไม่เคยฟังที่ไหนสิ่งที่ผมนั่งเล่าในรายการ ตั้งแต่ผมอยู่วงการ ตั้งแต่ผมอยู่วงการหมอลำ กับสิ่งที่พบเจอมากับสิ่งลี้ลับที่หลายคนไม่เคยเห็นพี่น้อง เฮาก็มารอลุ้นรอชมกันว่า เฮาสิตื่นเต้นสิมีเรื่องตื่นเต้นอะไรอีก ค่ะก็สิเป็นน้ำจิ้มเนาะสิเป็นความเชื่อ น้ำจิ้มเฮาก็มาตั้งตารอฟัง ดู The Ghost ที่พ่อโจจะไปออกรายการเนาะแล้วก็เฮามาลุ้นกันว่าในรายการพ่อโจสิพาไผไปสิ สิมีไผไปเว้านำพ่อโจ ในรายการ The Ghost เดือนเดือนกุมเดือนกรกฎานี้น่าจะเป็นเดือนที่พ่อโจลุยลุยหนักมากเพราะว่าก่อนหนังภาพยนตร์คายอ้อฉายเนาะแล้วก็ปิดวงพอดีข่าวดีมาแล้วนะคะปิดวงวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมิถุนาก็เป็น คืนวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็เป็นกลางคืนวันที่ยี่สิบเก้าก็เป็นวันเกิดพ่อโจเนาะเพิ่นก็สิมีการตัดเค้กกันตอนกลางคืนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวัน วันเกิดอีหลาวันที่สิบสามเพิ่นก็สิจัดให้เป็น วันที่ เปิดภาพยนตร์คายอ้อจัด อันเข้าเจ้าเอิ้นรอบกาล่าจัด บาดนี้เฮาเพิ่นบ่ได้เอิ้นเฮาบ่ฮู้จักเนาะเฮาก็เอิ้นว่า เปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อ ไอ้ พร้อมกับวันเกิดอีหลาแล้วก็ฟรีคอนเสิร์ตอยู่ที่ขอนแก่นนะเพิ่นนั่นผู้จัดการมาเดียวเพิ่นได้สถานที่มาแล้วว่าอยู่ที่ขอนแก่นพี่น้อง จังหวัดขอนแก่นผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปวันที่สิบ สิบสามค่ะถ้าผู้ใดบ่สะดวกอะสิบห้าก็มีที่กรุงเทพแล้วก็สิบเจ็ดฉายพร้อมกันทั่วประเทศนะคะคายอ้อค่ะ เบิ่งกันสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสบายๆของอีหลาเนาะมื้อแลงพ้อกันอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ มื้อนั้นแม่บัวเขาไปเบิ่งไลฟ์สดอีหลาเพิ่นก็ทักทายเป็นเด็กที่ขยันค่ะทักทายพ่อพ่อแม่แม่มานั่งไลฟ์สดทักทาย พ่อพ่อแม่แม่ไม่ใช้เวลาว่างให้ หมดไปจริงๆเลยนะคะนางเป็นคนที่ขยัน ปกติก็สิเด็กน้อยทั่วไปก็สินอนเนาะพักผ่อนพี่น้องแต่นี่อีหลาตื่นขึ้นมาไลฟ์สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่มันเป็นกิจวัตรของนางแล้วก็เป็นความขยันหมั่นเพียรของนาง คือที่นางโพสต์เฟซบุ๊กว่าความขยันหมั่นเพียรความสำเร็จมาได้ แม่บัวไปอ่านแล้วแม่บัวก็ปลื้ม ดีอกดีใจแล้วก็ดี และไม่ผิดหวังไม่เสียใจที่เราตามถูกคนเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเวลาสองปีกว่านี่ คิดว่าทุกคนก็สิคิดคือแม่บัว ยิ่งยิ่งนับวันยิ่งรักนาง ยิ่งเอ็นดูนาง เห็นความสำเร็จของเพิ่น เห็นความมุ่งมั่นของเพิ่น ความขยันหมั่นเพียรขยันที่จะทำโชว์ใหม่ๆ ทำเพลงใหม่ๆ แล้วนางก็ไม่เคยงอแง ไม่เคยหงุดหงิด ที่จะพบกับแฟนคลับ แฟนเพลงพ่อๆแม่ๆ ไปกะ ไปถึงหน้างานเร็วนางก็จะลงรถเร็วมาทักทายสวัสดีพ่อๆแม่ๆ พ่อๆแม่ๆก็เข้าคิวยืน บางหม่องนี่ยืนรอคิวเป็นชั่วโมงก็มีเด้พี่น้องถ่ายรูปแน่ ให้ทิปมือแน่ ให้ของขวัญรางวัลอีหล่าแน่เนาะ ทุกมื้อนี้อีหล่าก็สิมีแบบว่า รัตนาพรแบรนด์ไปขายเสื้อด้วยในงานเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดไปใกล้สนามใดไปอยู่ไปใกล้เวทีใดกะ ไปให้กำลังใจลูกสาว ไปซื้อเสื้อมาใส่ เห็นใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งก็ยิ้มใส่กันเลยเด้พี่น้องพ่อๆแม่ๆก็ได้เนาะ เห็นใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งเนี่ยยิ้มแล้ว เฮาใจเดียวกันแล้ว ก็ลุ้นกันวันนี้คืนนี้พบกันที่สระบุรี บ่ไกลกรุงเทพผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจลูกสาวได้เนาะค่ะ สระบุรี ไม่แน่แม่บัวก็อาจจะมีเวลาแวบๆไปเบิ่งโอกาสก่อนพี่น้องเนาะ จั่งใดกะ จั่งใดก่อนจากกันก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากช่องชัยเดอะบัว JO2 Official นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามที่ติดตามเข้ามาทุกวี่ทุกวัน แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณที่เพิ่นเข้ามาทักทายสวัสดี บอกเป็น เอฟ ซี ผู้นั้น เอฟ ซี ผู้นี้ F เป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง เป็นพ่อแม่น้องมะนะ อีหยังจั่งซี้นะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามช่องให้แม่บัวเนาะ จั่งใดกะ แม่บัวขอฝากช่องน้อยๆชัยเดอะบัว JO2 Official ไว้เนาะ อ้อมอกอ้อมใจในเด้อค่ะเด้อ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งกดติดตามให้แม่บัวนำแน่เด้อค่ะเด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปเวลาแม่บัวเฮ็ดคลิปก็บ่มีสาระอิหยังดอกพี่น้อง คลิปแม่บัวมีแต่คล้ายๆว่าเฮาโซเลกัน เฮาเอาเรื่องที่เฮามีอยู่แล้ว เฮารู้จักอยู่แล้วมาโซเล มาเว้าเรื่องลูกสาวสู่กันฟังนะพี่น้อง เอาความภูมิใจ ความภูมิใจ ความดีใจ มา มาเขาเรียกเอิ้นอิหยังล่ะ มาเว้าสู่กันฟัง โอ้ย ข้อยไปพ้ออันนั้น โอ้ย ข้อยไปพ้ออันนี้ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเว้าสู่กันฟัง วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดี ทุกๆสถานีแล้วก็สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ชัยเดอะบัว JO2 สวัสดีจ้า